ทีมงานของคนบ้าเบ็ดนะครับทีนี้ กับรอก ซีโร่ บี จี สิบห้า เดี๋ยวออกออกไปยืนริมบ่อเลย ล้างไว้อย่าให้เขาหิน อย่าอย่าให้ตะกร้อพันสวิงนะ ล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้ เออ เก็บสายนะเก็บสายนะ ซีโร่ บี จี สิบห้า ไปได้อยู่ครับ